เอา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 
เห็นกล้องแล้วมันเลิกเล่นเลย รู้มาก เดี๋ยวทำโมโหเดี๋ยวโมโห ห้ามส่งเสียง
ขึ้นมา เก่งจัง เก่งจัง
ไม่ให้ไปหรอก
เอาเร็วเร็วเร็ว ดิ
ได้เวลาออกเลยจะออกทุกวัน
โอ้ยเหนื่อย ดูดิมันไม่หยุดแค่นี้เลย
อ่ะเต้นไหนเต้นดิ
ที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 
ซาฟีย่ะ
ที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 
มองนมป้า มองนมป้า ชอบเหมือนไอ้บัง มองโทรศัพท์แหละ เอ๊ะ ไม่ให้หรอก
เอาแล้ว
เอ๊ะ
เอาแล้ว
ไม่ให้หรอก อย่าเยอะอย่าเยอะ
เอาเร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็วเอา เอาเร็ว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  เย่ อ่ะเร็ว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 
ขอกันดิ
ขอ
จ้าก่อนเร็วทุจ้าเร็ว ขอบคุณค่ะ
จ้าก่อน
ขอดิ
เฮีย
อย่างก็นั่งรับเลย
มันผีเลย
เอาละ อุ้ย ชอบ หัวมงเนี่ยชอบเอามาเร็วเร็ว เอาเปล่า ไปหาป๋าปะล่ะ
ไปไป
รีบเลย อ่ะ ให้ป้าซาอุ้ม ฮือฮือเลยรีบฮือเลยซะ ไม่ให้
โคตรขาว ไม่ดูกระจกในบีบีอะ
ไหนวะ
เปิดให้มันเป็นจอดำดิ
ไปดิพี่ ถ่ายรูปเขา
จะกดบีอ่ะลูก จะจับนมพี่เบลซ่าดู
มันก็ไม่ถามว่าห้องว่า
ซาฟีย่าชอบจับนมอะ
นี่ผมทรงเฮี้ยเลยนะ
นิ่มไงชอบ
ไม่มีใครเสียให้ฉันนะ
ร้อนชิบหายเลย
เอาปะล่ะ
ตาพี่ออน
เอาปะล่ะ ไม่รู้พี่จะเอาไปทำไม
ไปฉันไปดูหวยละ